หมอแนะสนับสนุนโดย ออ r ติซิน Advanced Formula อาหารเสริมลดน้ำหนักกำจัดไขมันส่วนเกิน รูปร่างสวยสุขภาพดีเป็นจริงได้ เปลี่ยนการลดน้ำหนักให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ
คุณหมอคะทานเผ็ดช่วยลดน้ำหนักได้จริงหรือเปล่าคะ
แคปไซซินนะคะหรือสารให้ความเผ็ดในพริกเนี่ยมีการพูดถึงกันมากในระยะหลังนี้ว่าอาจจะช่วยในการลดน้ำหนักแล้วก็สลายไขมันได้ มีการศึกษาพบว่าแคปไซซินเนี่ยนะคะสามารถช่วยเพิ่มเมตาบอลิซึมได้ถึง 5% แล้วก็ช่วยเพิ่มการสลายไขมันได้ถึง 16% จึงอาจจะช่วยแก้ปัญหาน้ำหนักเกินในคนที่มีภาวะเมตาบอลิซึมต่ำได้ นอกจากนี้บางการศึกษายังพบว่าการรับประทานอาหารที่มีรสชาติเผ็ดร้อนนั้นอาจลดปริมาณการบริโภคแคลอรี่นะคะลดปริมาณการสะสมไขมันในร่างกายช่วยลดไขมันในเลือดและลดปริมาณเนื้อเยื่อไขมันในร่างกายทั้งหมดนี้ด้วยปฏิกิริยาที่เรียกว่า thermogenic effect หรือว่าการทำให้ร่างกายเนี่ยมีอุณหภูมิสูงขึ้นแล้วก็มีเมตาบอลิซึมที่เพิ่มขึ้นค่ะนอกจากนี้ทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียนะคะการรับประทานเผ็ดมากเกินไปก็อาจจะทำให้มีอาการท้องเสียแล้วก็สำหรับคนที่มีอาการของกระเพาะอาหารอักเสบหรือว่ามีอาการของกรดไหลย้อนอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะทำให้อาการเป็นมากขึ้นได้ค่ะ